IG live พร้อมกัน4 คนได้แล้วนะถามจริง
ฮะ
จริงเหรอ
จริงเหรอใครเอาใครมาลองหน่อยดิ
ลองดิใครอะจี้อยู่ข้างๆอ่ะลองดิ
มันเป็นกวางเรนเดียร์ไม่ยอมไลฟ์
กวางเรนเดียร์ก็มีฟิลเตอร์
<laughs> No filter มันขี้เกียจ
โมบายเขาบอกว่า
ทำอะไรกันอะ
IG เป็น live 4 คนได้แล้วเหรอเธอมาลองดิ
เอาแล้วกดมา
จริงปะ อุ้ยเสียงเราจะตีกันไหมโมบายเสียงเราจะตีกัน
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
พี่เป้เมื่อไหร่แอปเราจะทำแบบนี้ได้บ้างอะ
ก็เลย อะไรนะ
เฮ้ย
เมื่อไหร่แอปจะทำแบบนี้ได้
เฮ้ย
อะไรนะ
โอ้โหเมื่อไหร่แอป I am จะทำได้
ฉันอยู่ในห้องนะ
แล้วฉันจะให้ฉันไม่อยู่ไหนอะ
แป๊บนึงนะคะเธออยู่อันนี้แหละแต่ตรงนี้มันไม่ได้ยินอ่ะ
ไปด้วยดิ
ก็จะมาอยู่ห้องเดียวกันทำไมเรามันสะท้อนกันนะ
ขออยู่
อยู่ข้างนอกไปดี
ตรงนี้ได้
ตีดีเสียงมันสะท้อน
จีจี้อยู่นี่จีจี้นอนอยู่ตรงนี้
เนี่ยเธอเสียงมันสะท้อนเห็นปะ
โอ๊ยเสียงมัน หอน
ฉันไปไลฟ์ในห้องน้ำก็ได้
ในห้องน้ำ
เนอะ
ไอ้พวกบ้า
พี่หมีพี่หมี
พี่หมี มีใครขอมาอีกไหม
อ่ะโมบายหมุนติ้วติ้วแล้วล่าสุด โอ้ยอิ่มมาก เธอไปไลฟ์ในห้องน้ำจริงด้วยนั่งบนชักโครกป่ะน่ะ
หอมอ่ะ
เธอนั่งชักโครกเหรอเธอนั่งชักโครกไลฟ์เหรอ
ไอโม
แล้วเธอไลฟ์ไม่ในแอปไม่ครบแล้วเธอมาไลฟ์ในนี้ทำไมฮะ
ตีเลยค่ะ
ฉันจะตีเธอนะ
ไปดีกว่าไปไลฟ์ในแอปแล้ว
อ้าว
แล้วเขาจะทิ้งเราไว้กลางทางอยู่ตรงนี้เหรอวะ
เออแล้วนี่มันไลฟ์เธอไม่ใช่หรอ
เออ
รอเล่นรอ
ไลฟ์ต่อได้ไม่เป็นไรหรอก
พรุ่งนี้ live ในแอปให้ครบเลยให้เกินเลย
อืม แต่ไลฟ์ใน IG นี่มันสวยกว่าเนาะ
That's why
That's why ที่เธอมาไลฟ์ใน IG ใช่ไหม
<laughs> เมื่อไหร่แอปมันจะแบบมีแบบฟิลเตอร์แบบนี้นะ
แต่เราแค่ไม่ชอบ
ไม่มันแบบ ฟิลเตอร์ที่มันแต่งหน้าให้อ่ะ
<laughs> เออเราจะได้ไม่ต้องแต่งหน้า
เออ
เอาไงเราจะไปไหม
ไม่ไปกำลังชื่นชมในความสวยของตัวเองอยู่
โอเค จีจี้มันทักทายหน่อยดิ
อะไรวะ สาวเกาหลีกับชักโครกคู่ใจ
เออก็ว่าไป
แต่คู่ใจอ่ะ
อะไรนะ
ในชักโครกมีอะไรเปล่า
ไม่มีครับผมนั่งบนฝาชักโครกครับ
เออ
เปิดดูยังเจอสิ่งลึกลับ
ระวังเจองูนะ
งูอะไร
ชอบเลยครับผมชอบงู
เคยเห็นว่าที่แบบว่างูมันออกมาจากชักโครกอ่ะ
ปิดฝาอยู่มันจะทะลุฝาได้ยังไงอะ
อ๋อ เคยเห็นเคยเห็น
ทะลุขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
อู้
ปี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 
มันจะมีช่วงหนึ่งช่วงที่แบบว่ามันเป็นชักโครกแบบที่นั่งยองๆมันจะมีข่าวเยอะๆว่าแบบมีงูมีตัวอะไรขึ้นมาเต็มไปหมด
ช่วงฝนตกไงเฮ้ย
ไม่ต้องนั่งยองๆก็มีงูอะ
เอ๊ะน่ากลัวแบบนั่ง
โผล่
ชิงช่อง
ตัวใหญ่เลย
มา
ตาย
นี่กับมาจ้า
อู้ สวยจริงๆเลยว่ะฟิลเตอร์เนี่ย
เนาะ มันแบบ มันอยากจะ live บ่อยๆเลยอะถ้าสวยขนาดเนี้ย มันดูหน้าตัวเองสวยๆแล้วมันมีความสุขอะ
เออแล้วคนดูเยอะเนาะ
มาดูอะไรกันคะคนมาดูอะไรกัน
เออมาดูพวกหนูแบบชื่นชมความสวยของตัวเองเหรอ
ผมเข้าปาก ผมเข้าปาก มาดูความสวยของเรากันเหรอ
เพลงที่มีงูออกมาเดอเดอดูดูดู
เด้อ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 
เดิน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 
เด้อเด้อเด้อ
เดินเดินเดิน
เด้อเด้อเด้อ
อะไรวะเนี่ย มันอยู่ด้วยกันเยอะอะเนาะ เข้าใจได้
เต้นด้วยกันบ่อย ใช่
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด